ผู้ประกันตนเฮอีกรอบ ไม่ใช่แค่ 2,000 แต่ได้เพิ่มอีก วันที่ 4 ตุลาคม 2563 เพจเฟซบุ๊ก สำนักงานประกันสังคม กระทรวงแรงงาน โพสต์ข้อความ โดยระบุว่า เริ่มแล้ว โครงการคูปองแทนใจให้ผู้ประกันตน มูลค่ากว่า 2,000 บาท ซีพี เฟรชมาร์ท ร่วมกับกระทรวงแรงงาน โดยสำนักงานประกันสังคม ช่วยลดค่าครองชีพผู้ประกันตนในระบบ มอบคูปองส่วนลดเงินสด ส่วนลดสินค้า สิทธิ์ซื้อ 1 แถม 1 และอีกมากมาย รับสิทธิประโยชน์ได้ง่ายๆ ดังนี้ 1. สแกนเพิ่มเพื่อน หรือแอดไลน์ @CPFreshMart 2. กดปุ่มรับคูปอง ในโครงการคูปองแทนใจให้ผู้ประกันตน 3. เลือกคูปองที่สนใจ ใช้ได้ทั้งออนไลน์และที่ร้าน CP Fresh Mart 4. พิเศษ รับซิมทรูฟรี ได้ที่ร้าน CP Fresh Mart เริ่มใช้คูปองได้แล้ว ตั้งแต่วันนี้ถึง 30 พฤศจิกายน 2563 รูปแบบคูปองจะประกอบไปด้วย คูปองส่วนลดสำหรับซื้อสินค้าออนไลน์ คูปองส่วนลดเงินสด เมื่อใช้ซื้อสินค้าที่หน้าร้าน คูปองซื้อ 1 แถม 1 รวมไปถึงคูปองสินค้าแบบราคาพิเศษอีกมากมาย เช่น น่องไก่ติดสะโพก จากแพ็คละ 62 บาท ลดเหลือเพียง 49 บาท น้ำมันปาล์มขนาด 1 ลิตร 2 ขวด จาก 84 บาท ลดเหลือเพียง 50 บาท ปลาแพนกาเซียสดอรี่ ซื้อ 1 แถม 1 ลดราคาเหลือเพียง 89 บาท และนอกจากนี้ผู้ประกันตนยังจะได้รับซิมทรูโซเชียลพลัส 49 บาท อีกด้วย ขอขอบคุณข้อมูลจาก siamnews.com อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนทุกครั้งที่มีคลิปใหม่ๆ จะได้ไม่พลาดคลิปของเรื่องเล่าข่าวข้นนะคะ รักทุกคนค่ะ